สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว สินค้า ที่สั่งมานะครับเป็น ชุดแม่แรงตะเข้ เอ่อ ยกได้ สองจุดห้า ตัน นะครับ พร้อมกับขา ขายึดครับ เลื่อนได้ความสูง ครับ ของผมมาส่งครับ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ นี่ครับ สองจุดห้า ตัน <coughs> ไฮดรอลิก สามารถยกรถ รถเล็ก สปอร์ตรถครอบครัว เอส ยู วี นะครับ เอาเราจะมาลองกันบ้างว่า มันจะโอเคไหม วันนี้นะครับมีงานต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสอง สองคันครับไอ้ทองกับไอ้เทา พร้อมกับน้ำมันครับ เอนีออส สังเคราะห์ร้อย สี่แถมหนึ่ง ห้า ดับเบิลยู สี่ศูนย์ เบนซิน อันนี้อันนี้กับปั๊มอันนี้พันสองครับ อันนี้ด้วยแถมเสื้อด้วย ดูน้ำมัน ไอเสือตัวหนึ่งแกะ แกะข้าเจ้าแล้ว มาดูเสื้อครับ อันนี้ก็มีแถมใน กล่องเลยนะครับ สั่งตามเว็บไซต์ วันนี้เราจะไม่เปลี่ยนกรองนะครับจะเปลี่ยนเฉพาะน้ำมันเครื่องเพราะว่า กรองเปลี่ยนไปครั้งที่แล้ว หนึ่ง เสื้อก็ยืดโอเคครับ ไปใส่เล่น แล้วที่นี่เรามาดู หลักๆของมันดีกว่าครับนี่ ตัวนี้เขาบอกว่าน้ำหนัก เจ็ดกิโลกว่า นี่ครับ มีที่ให้จับ บนักปันใด ล้อเหล็ก อันนี้ก็ภาษาอังกฤษ บ่อ่านครับ อ่านบ่ออก อันนี้ก็จะเป็นนะครับ แขนโยก สำหรับกล้องที่ส่งมานะครับก็มี ขาดเล็กน้อยครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่า <coughs> ตัวนี้มันแข็งแรงอยู่แล้วครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาเทส ลองยกลูกทองดูนะครับ สำหรับ อ่ะเบิ่งในตัวนี้ก่อน ดูในตัวนี้ก็นะครับ ด้านล่างครับนี่ กระบอกไฮดรอลิก สีดำหนึ่งสูบ นะครับแท่นยกเหล็กหนา นะครับ หนัก เหล็กหนาหนักนะครับ ด้านหลังจะเป็นล้อเหล็ก นะครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบองศา ส่วนด้านหน้าจะเป็นล้อตายครับ รับแรงได้ นะครับ สำหรับ ตรงแขนจับนะครับก็จะมี ลักษณะ เป็นการบีบนะครับไว้สำหรับ อันนี้คือเข้าไปปุ๊บ มีที่ล็อกครับ ส่วนตรงนี้ไว้คลาย ไว้คลายไฮดรอลิก ขึ้นช้าครับแต่ก็ ก็บ่ช้าปานไหนครับก็ได้อยู่ครับ เพราะว่า กระบอกสูบอัดสูบเดียวครับเล็กๆเข้า นิ้วชี้ครับนี่ เดี๋ยวจะลองวัดความสูงนะครับว่า สูงได้ขนาดไหน ก็ต้อง ไปร้านนะครับอันนี้ ราคาเบ็ดเสร็จ หนึ่งพันหกร้อยสิบบาทครับชุดนี้ คันเราไปร้านเราไปเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนให้นี่ ครั้งละสามร้อย สามสี่เปลี่ยนสี่ครั้งสี่คัน สามสี่สิบสองพันสองนะครับ แต่เรานี่ รถบ้านเรานี่นะครับ เดินทาง คุ้ม อ่าสุดแล้วนะครับดูครับ ความสูง สูงสุด จากพื้น นี่ครับ ได้ที่ประมาณ สามสิบแปด เซน นี่ครับ ได้ประมาณสามสิบแปดเซนนะ โอเคครับ สูง ถือว่า รถกระบะก็ได้นะครับ ความสูงระดับนี้รถกระบะก็ได้ หรือ นะครับเราสามารถเอาแบบ แผ่นรองก็ได้นะครับ วิธีเอาลงกันนะครับ เข้าแก๊ปนี่แล้วก็หมุนมาทางซ้ายนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา นะครับ เบาได้นะครับเห็นไหมครับ ค่อยๆลงครับหรือหยุด หรือจะเบ้านิดหน่อยก็ได้ครับ ลงไปเลย ที่นี่เดี๋ยวเรามาดูระดับต่ำสุดที่ รถโหลดรถเตี้ยนะครับก็ได้ครับ อยู่ที่ แปดเซนติเมตรครับเห็นบ่ รถโหลดรถยังได้เบิดครับนี่ อันนี้บ่ได้โฆษณาให้เขานะครับแต่ อยากให้ ทีมงานแต่ละบ้านแต่ละคนนะครับลองคิดเบิ่งว่าค่าใช้จ่ายในการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งประมาณ ห้าพัน โล หกพัน โลเขาก็ต้องเปลี่ยนแล้วรอบหนึ่งบ่ครับ อย่างเช่นสังเคราะห์เนี่ยเราไปสังเคราะห์ร้อยเราเปลี่ยนอยู่ร้านนี่บ่ต่ำกว่า พันเจ็ด พันแปดร้อย ครับ อันนี้เราสั่งมานะครับ สี่ลิตรสำหรับเบนซินรถเก๋งนี่ครับ พันสองร้อย บ่บ่ต้องไปจ่ายค่าสร้างค่าหยังเพราะมันแค่หมุนน็อตตัวเดียวครับ น้ำมันไหลออก แล้วก็หมุนปิดเติมใส่แล้วล่ะครับแค่นี้ครับน้ำมันเครื่อง เลือกน้ำมันเครื่องดีๆแน่ครับ เผื่อรถอยู่นานๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสครับ ลองยกบักทองเบิ่งนะครับ ทอง ต้องจะเห็นมั้ง ค่อยๆครับไม่ต้องมากเห็นไหมครับ แต่เริ่มยกขึ้นสูงเริ่มหนักแล้วครับ ประมาณนี้ก็มุดเข้าไปนะครับ ใส่ล้อได้แล้วครับ ก็ถือว่าโอเคครับแต่ ช่วงนี้รถจะเริ่มหนักแล้วครับเราต้องออกแรงหลายอยู่ นี่ครับ ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ บ่แพงนะครับ พันหกรวมขายัง ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับแต่ช่วงนั้นจะหนักหน่อยออกแห้งนะครับ <coughs> ช่วงแรกยกรถธรรมดาเนี่ยถือว่าเครื่องเครื่องใหญ่ นะครับ แอคคอร์ดงูเห่าเครื่องเครื่องหนังใหญ่หนัก แต่คันเป็นรถ หน่อยๆนะครับก็ ยกง่าย โอเคนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีอันใดมารีวิวหรือแนวมวลๆนะครับเดี๋ยว พาพี่น้องปองปายเบิ่งนะครับเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ